สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำตำบลสระแก้วอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม เช้านี้นะคลื่นลมแรงนะคลื่นประมาณเจ็ดสิบห้าเซนนะแล้วก็ม้วนตัวด้วยนะเรือพายสู้ไม่ได้ <laughs> นะครับผม อวนค้างอยู่ในทะเลนะผมชอบเสี่ยงเองนะเพราะว่าถ้าคลื่นแรงเนี่ยปลาใหญ่จะเดินชายฝั่ง <laughs> นะครับเมื่อวานก็แสดงอาการแล้วนะ <laughs> ผมยังมั่นใจว่าเช้านี้คงจะสู้ได้แต่สู้ไม่ได้ครับผมเช้านี้ ก็ต้องทิ้งอวนไว้ในทะเลนะรอให้คลื่นอ่าอยู่ระดับไม่เกินห้าสิบเซนนะถึงจะเรือพายสู้ได้ นะ แต่ว่าถ้าคลื่นเจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบห้าเซนเนี่ยก็พอจะสู้ได้ถ้าคลื่นไม่ม้วนตัวนะฮะ คลื่นม้วนตัวอย่างเนี้ยจะสาดน้ำเข้าในลำเรือแล้วเรือก็พายไม่ไปแล้วก็สุดท้ายก็จม <laughs> นะครับผม วันนี้ยอมแพ้ธรรมชาติครับผมนะ นะเมื่อเมื่อจะเสี่ยงมันก็มีความเสี่ยง <laughs> นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะรอคลื่นเงียบสงบแล้วค่อยลงไปดูอวนใหม่ปลาที่ติดก็จะ พองอึ้งลึงนะกินไม่ได้นะตัวที่ติดใหม่ๆก็เอาทำปลาเค็มได้ครับผม เช้านี้ที่อ่าวทองคำสวัสดีครับผม